วันนี้ผมจะมาสรุป patch ให้แต่ว่าก็ไม่รู้จะเรียกว่าทะลวง patch ได้หรือเปล่านะครับขอโทษทีที่ออกช้าหน่อยเพราะว่าทุกอย่างมันมาพร้อมกันหมดเลย และด้วยความที่ผมไปเป็นพิธีกรออฟไลน์ที่ Chicken Club มาด้วยในตอนที่ดู Live Official นะครับก็คือเราดู Live Official ร่วมกันที่ร้าน Chicken Club ที่เป็นร้าน collab กับ Honkai Star Rail เลยนะเลยทำให้เวลามันยิ่งล่วงเลยไปหน่อยนึงแล้วก็กลับมา stream Genshin Impact ด้วยก็เลยช้าฉะนั้นใครที่รอของ Genshin Impact รอก่อนนะครับผมทำไม่ทันจริงๆเดี๋ยวรีบทำให้ครับหัวข้อที่จะคุยเนี่ยก็จะเรียงตามนี้นะครับก็เราจะคุยกันที่ตัวละครก่อนแล้วก็ไป Light Cone แล้วก็ไปเรื่อง warp อะไรต่างๆนานาตามที่คุณเห็นในจอตอนนี้เลยนะครับอยากจะดูแค่เฉพาะเรื่องไหนก็ข้ามไปดูตรงนั้นได้เลยงวดนี้จะไม่ลง detail ลึกให้เอาแค่พอคร่าวๆให้พอเข้าใจ mechanic ตัวละครก็พอ และก็มีพูดถึงเนื้อเรื่องอะไรแค่นิดๆหน่อยๆเพื่อที่มันจะได้ไม่ยาวแบบเท่า live patch เหมือนรอบก่อนๆนะครับสำหรับส่วนของ Light Cone event ที่เป็น Light Cone กิจกรรมก็มีมาด้วยนะครับสำหรับ patch นี้ก็เดี๋ยวรอดูก่อนละกันว่าบวกอะไรตอนนี้ Official ไม่ประกาศแต่เดี๋ยวพอประกาศแล้วเดี๋ยวจะคำนวณให้ครับว่ามีตัวละครตัวอื่นใช้ดีบ้างไหมและสำคัญที่สุดเลยผมไปงานมากลับมาแล้วผมก็มาไลฟ์ Genshin ต่อผมไม่มีเวลาศึกษาการอ่านชื่อให้ถูกต้องทางภาษาจีนนะครับถ้าอ่านแล้วผิดพลาดขออภัยพิมพ์คอมเมนต์แบบดีๆกันไว้ได้เลยเดี๋ยวจะไปฝึกอ่านให้ขอบคุณมากๆครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาก็ไปอย่างแรกสุดเราก็ต้องมาคุยกันที่เรื่องของตู้ตัวละครก่อนนะครับตู้ตัวละครเนี่ยก็จะเป็นน้องหัวหัวมาก่อนนะครับซึ่งน้องก็จะมากับ3ทหารเสือของน้องจริงๆมันไม่ใช่3ทหารเสือของน้องหรอกครับก็มีไฟฟ้า2ตัวนะครับก็คือ Serval สำหรับปัญญาและก็อลันสำหรับทำลายล้างและตานเถิงลมสำหรับล่าสังหารครับถามว่าใครในนี้ควรมีอีเดลอนไหนถึงจะใช้ดีอลันเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีอีเดลอนก็เล่นได้นะครับแต่ว่าคนไม่ค่อยนิยมใช้เท่าไหร่มันแค่เป็นตัวละครที่ไม่กิน skill point แต่ว่าใช้เรื่องของตัวเองแทนยังไม่ได้ทำคลิปให้เลยครับตัวนี้เราก่อนนะต่อไปจะเป็นตัว Serval ที่ใช้งานได้หลากหลายสถานการณ์มากๆครับแล้วก็ไม่กิน skill point ด้วยโดยอีเดลอนจำเป็นสำหรับตัวนี้เนี่ยก่อนที่จะเริ่มเล่นแนะนำว่าควรจะมีอีโดลอน2ก่อนครับแล้วก็เล่นกับสถานะพวกช็อตไฟฟ้าถ้าทำให้เรามีพลังงานกด ulti ได้ถี่ขึ้นมากๆครับและไปอีกทีก็คืออีโดลอน4เลยที่จะสามารถใช้ท่าไม้ตายเพื่อแปะช็อตไฟฟ้าได้เดิมเราต้องจ่าย skill แล้วใช้ท่าไม้ตายในการต่อระยะเวลาเอาก็จะสะดวกขึ้น แล้วก็ไปแรงขึ้นอีกทีหนึ่งก็คือตอนอีโดลอน6เลยคือเราโจมตีใส่ศัตรูที่ติดสถานะช็อตไฟฟ้าแล้วเราจะทำ damage ได้แรงขึ้นได้เป็นโบนัสความเสียหายครับแต่ key หลักสำคัญคืออีโดลอน2นะคือขอแค่เราตีและติดพรสวรรค์ซึ่งก็ง่ายๆครับเราแค่ตีโดนศัตรูครับถ้าเกิดว่าศัตรูตัวไหนติดช็อตไฟฟ้าก็จะเด้งพรสวรรค์ขึ้นมาเองครับตีโดนตัวหนึ่งแต่ถ้าตัวอื่นติดช็อตไฟฟ้ามันก็เด้งตัวอื่นหมดนะซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันจะช่วยให้พลังงานคุณได้นั่นเองครับสำหรับ Serval เนี่ยผมก็มีทำ Guide ไว้แล้วนะครับก็สามารถกดได้เลยการ์ดอยู่ที่มุมขวาบนเช่นเดียวกันนะครับส่วนตานเหิงเนี่ยผมมองว่าถ้าอยากให้ดีก็ควรจะมีอีโดลอน4ครับพอเราใช้ท่าไม้ตายฆ่าศัตรูได้แล้วเนี่ยเราจะได้เร่ง action 100%หมายความว่าเราเสีย turn นะครับได้ action ทันทีเราเสีย buff นะครับมันไม่ได้เป็นการ action ต่อเนื่องเหมือนกับตัวเซเล่นะแต่ว่าอย่างน้อยคุณได้ตีต่อเลยทันทีหลังจากที่คุณใช้ท่าไม้ตายฆ่าศัตรูตายมันดีตรงนี้แหละครับถ้าถามผมก็คืออยากให้มี Serval 2 4 หรือ 6 อลันไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ครับแล้วก็ตันถึงอยากให้มีอีเดลอน4ครับสำหรับเรื่องของเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของหัวหัวก็คือน้องเป็นสาวน้อยมนุษย์จิ้งจอกที่ทั้งอ่อนแอแล้วก็น่าสงสารครับน้องกลัวผีม มากๆแต่ว่าดันถูกเฮลิโอบิสิงอยู่ที่หางก็เลยถูก Ten Lord Commission เนี่ยดึงตัวไปอยู่ด้วยแล้วก็กลายเป็นผู้พิพากษาฝึกหัดครับแล้วก็ถูกมอบหมายให้ตามจับภูตผีด้วยครับจริงๆแล้วเนี่ยเฮลิโอบิที่สิงเนี่ยอยู่ที่หางโดนผนึกไปแล้วนะทาง Ten Lord จัดการไปเรียบร้อยแล้วครับหลายคนบอกว่าน้องเนี่ยเป็นคนที่มีดวงที่สวยที่สุดในเซโจแล้วครับแล้วก็จะเจอผีบ่อยมากๆครับเวลาเดินเหินที่ไหนก็บางทีก็สะดุดอากาศได้ครับ feel ประมาณเหมือนเบนเน็ตนั่นแหละครับเบอะบะนิดหนึ่งทีนี้มาคุยถึงน้องหัวหัวกันบ้างครับว่าน้องทำอะไรได้สำหรับน้องหัวหัวเนี่ยตีปกติเขาไม่ได้บอกนะครับว่าใช้เลือดหรือว่าใช้ ATK แต่ว่าเราเห็นจาก Lynx แล้วเราเห็นจากฟู่เสวียนแล้วถ้าน้องใช้ HP heal น้องก็น่าจะใช้เลือดในการโจมตีนั่นแหละครับผมคาดเดานะเพราะว่าเขาไม่ได้บอกหรือถ้าบอกแล้วผมตกหล่นก็คอมเมนต์ไว้หน่อยแล้วกันนะส่วนเรื่อง skill นะครับเวลาจ่ายเนี่ยเดิมจะ heal คนเดียวใช่ไหมแต่ว่าน้องเนี่ยจ่ายแล้วจะ heal 3คนเลยนะคนที่เราเลือกแล้วก็คนข้างๆครับก็เลยอยากจะบอกว่าตัว Chariot Feeling อาจจะดีได้ครับเพราะว่าถ้าเราจ่าย skill แล้วมันนับเป็นการ heal ทั้งหมด3ตัวมันให้พลังงาน3ตัวเนี่ย Chariot Feeling ของดีเลยนะครับแต่ว่ายังไม่รู้ว่ามันใช่หรือเปล่าเนาะมันก็ต้องรอตัวละครออกก่อนเราถึงจะสามารถเช็คเรื่องนี้ได้ครับส่วนเรื่อง Light Cone อีกอันที่เป็น Light Cone กิจกรรมที่แจกเนี่ยมันเป็นหน้าน้องก็จริงแต่น้องก็ใช้ดีหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่คิดว่าคงใช้ได้เลยครับขนาด Silverwolf ยังใช้ Light Cone กิจกรรมและเทพมากเลยอันนี้เดี๋ยวก็ต้องรอดูนะว่าจะมี Light Cone มาช่วยเรื่องนี้ไหมนอกจากนี้เวลาที่น้องทำการจ่าย skill heal เพื่อนเนี่ยเห็นเขาบอกว่ามันจะมีเรื่อง buff ที่เรียกว่า sacrifice อะไรสักอย่างนี่แหละครับซึ่งจะทำให้เวลาเพื่อนเราใช้ท่าไม้ตายหรือว่าโจมตีปกติจะทำการฮิวขึ้นมาได้ด้วยครับซึ่งตรงนี้ก็น่าจะเป็น talent ของน้องนั่นแหละครับแต่ถามว่าจะฮิวเท่าไหร่ก็เอาตามที่คุณเห็นในจอแหละครับผมก็ไม่รู้มันฮิวเท่าไหร่เนาะส่วนท่าไม้ตายจากที่เห็นคือ peak มากครับเขาบอกว่าพอกดปุ๊บมีการบวก ATK ให้เพื่อนทั้งทีมและให้พลังงานครับไอให้พลังงานนี่ peak มากนะให้ทุกคนยกเว้นตัวเองมั้งเห็นตัวเองไม่ขึ้นนะครับแล้วก็ให้ attack ทั้งทีมด้วยผมบอกเลย ulti โคตรดื้อแต่ ulti ไม่น่าจะฮิวนะไม่เห็นมันมีฮิวนะครับหมายความว่าตัวนี้จะฮิวต้องจ่าย skill heal อย่างเดียวเลยนะแล้วก็อาจจะต้องเก็บ ulti ไว้กดใช้แทรกเพื่อทำการเด้งฮิวเพิ่มขึ้นมาถ้าคุณกลัวตายอะไรแบบนี้จะเป็นเรื่องนี้มากกว่าแต่ว่าเป็นตัวฮิวที่ support ได้ด้วยในตัวครับแต่ว่าน้องเป็นเฟื่องฟูนะไม่ได้เป็นประสานใช้จุดเด่นหลักๆของน้องเนี่ยก็คือน้องสามารถที่จะฮิวได้ทีละหลายๆตัวพร้อมๆกันในการจ่าย skill แล้วก็คุณสามารถให้เพื่อนกดใช้ท่าไม้ตายเพื่อเด้งฮิวเพิ่มขึ้นมาได้ครับหรือว่ารอให้ถึง turn ของเพื่อนคนนั้นๆก็ได้แต่ว่าเงื่อนไขในการถึง turn เพื่อนคนนั้นๆมีเลือดเท่าไหร่ฮิวอะไรอย่างนี้เขายังไม่ได้บอกนะครับหรือว่ามันถึงแล้วฮิวเลยก็ไม่รู้พอดีมันไม่มีให้เห็นและน้องสามารถเติมพลังงานให้ได้ทั้งตี้ซึ่งเดิมเรามีแค่น้องถิงฝินคนเดียวที่สามารถเติมพลังงานได้แถมเติมตัวเดียวแต่หัวหัวบอกว่าเอาไปเลยทั้งตี้หนูยกให้ feel ประมาณนั้นครับส่วนตัวเทคนิคเนี่ยผมบอกเลยตึงมากครับเดิมเนี่ยคุณต้องวิ่งฆ่ามอนคุณต้องวิ่งหนีมอนคุณกดปุ๊บคราวนี้เปลี่ยนเป็นมอนวิ่งหนีคุณแทนครับเป็นไงโอ้โหเกมพลิกจัดๆสำหรับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของอาเจนตี้นะครับก็คือเขาจะมีคำพูดเบียวติดตัวเลยนะครับคือฉันขอใช้กุหลาบดอกนี้แทนคำทักทายจากใจเป็นประโยคแนะนำตัวตอนที่ดริฟมาคือแกเป็นหนุ่มแพรวๆนะครับแล้วถามว่าแกเป็นใครมาจากไหน แกเป็นอัศวินคลาสสิกของอัศวินแห่งความงดงามแก๊งนี้มีกี่คนผมไม่รู้ตอนนี้เพิ่งเจอคนเดียวครับส่วนนิสัยเนี่ยเป็นคนที่เที่ยงตรงเปิดเผยสูงส่งเต็มเปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่นและก็มีความสามารถในการหว่านล้อมผู้คนมากนะครับก็คุณดู PV แล้วคุณรู้สึกยังไงก็พิมพ์คอมเมนต์กันไว้นะครับส่วนนิสัยแกก็จะชอบท่องเที่ยวไปในจักรวาลเพียงลำพังเหมือนในแก๊งมีแกเพียงคนเดียวครับเพื่อเดินตามเส้นทางของความงดงามครับอนาคตเป็นตัวตึงผ่านงดงามแน่นอนครับพร้อมเผยแพร่ชื่อของอิดิล่าเทพีแห่งความสวยงามช่างเหมาะกับพี่แกเหลือเกินผมให้แกเป็นเบียวโนหนึ่งเลยตอนนี้ต่อไปเรามาคุยกันที่พี่อาเจนตี้บ้างครับพี่อาเจนตี้เนี่ยหลักๆแล้วการทำงานของพี่แกคือเน้นกับมอนกลุ่มเป็นหลักเลยครับตัวนี้เนี่ยเห็นเขาว่าสามารถใช้ท่าไม้ตายได้2รูปแบบรูปแบบที่1คือใช้พลังงานไม่หมดไม่รู้ใช้เท่าไหร่ครับกับอีกรูปแบบหนึ่งคือใช้พลังงานหมดเลยนั่นเองครับเอาเรื่องการทำงานก่อนละกันครับตัวละครตัวนี้ก็ตีปกติเป็นตีปกติครับจะพูดทำไมเนี่ยแต่ว่าการจ่าย skill กับท่าไม้ตายตัวนี้เนี่ยจะเป็นการกดใช้แล้วโดนศัตรูทั้งหมดครับซึ่งถ้าเกิดว่ากดแบบใช้พลังงานแบบ maximum เนี่ยก็จะแรงขึ้นกว่าใช้พลังงานแบบไม่เต็มครับแล้วก็สามารถทำให้ตัวโดน damage เพิ่มเติมได้อีกซึ่งตรงนี้เขาก็ไม่ได้บอกว่ามันแรงเท่าไหร่โดนอีกเท่าไหร่อะไรยังไงไม่ได้บอกเลยนะครับแต่หลักๆเอาเป็นว่ากดแล้วโดนทั้งกระดานทั้ง skill และท่าไม้ตายให้มองเป็นเหมือนจิ่งเหวียนได้เลยครับแต่ว่าพี่แกไม่มีตัว Lightning Lord นะสิ่งที่ได้มาแทนเนี่ยจะเป็น talent ที่ทำให้เวลาแกทำการโจมตีใส่ศัตรูเนาะแกจะมีการบวก crit rate ตัวเองครับและก็จะมีการให้พลังงานตัวเองด้วยครับพูดง่ายๆคือขอให้เจอมอนหมู่เลยครับพี่แกสามารถกิวใส่มอนหมู่เก็บทั้งแผงแล้วก็บวก crit ตัวเองตึงๆแล้วก็สามารถให้พลังงานเพิ่มกับตัวเองแบบตึงๆได้เลยตัวนี้มีหน้าที่กวาดมอนหมู่เป็นหลักถ้าเจอมอนเดี่ยวก็ต้องตามสภาพนะน่าจะไม่เก่งครับแต่ถ้าเป็นมอนกลุ่มแบบมาเยอะๆจริงๆเนี่ยผมว่าตัวนี้น่าจะใช้ได้อยู่เดี๋ยวต้องรอดูตัวคูณ damage ว่าแรงขนาดไหนตัวนี้เข้าใจง่ายมากครับการทำงานก็คือสามารถโจมตีใส่ศัตรูที่เป็นมอนกลุ่มได้ดีและสามารถบวก crit rate ตัวเองได้จาก talent และก็สามารถ gen พลังงานให้กับตัวเองได้ง่ายด้วยครับส่วนเรื่องตัวเทคนิคก็จะแตกต่างจากตัวอื่นหน่อยก็คือพี่แกจะเปลี่ยนเป็นตรึงศัตรูไว้แทนครับโดยที่ศัตรูก็จะไม่สามารถตีเราได้ครับพูดง่ายๆมันก็เหมือนกับคุณใช้ของจิงหลิวที่แช่แข็งมอนแหละครับแต่ว่าสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือเวลาที่ทำการโจมตีใส่ศัตรูที่ถูกตรึงเอาไว้แล้วเนี่ยจะทำ damage กายภาพใส่ไปด้วยแล้วก็จะมีการให้พลังงานอาเจนตี้ครับแต่เขาก็ไม่ได้บอกว่าให้พลังงานเท่าไหร่นะเขาแค่บอกว่าให้จบเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของน้องฮันย่านะครับก็คือน้องเป็นน้องสาวของฉียี่นะครับน้องเนี่ยเป็นผู้พิพากษาปรโลกของ Ten Lords Commission ครับย้ำนะครับเป็นผู้พิพากษาปรโลกครับส่วนหัวหัวเป็นฝึกหัดนะครับแต่หัวหัว5ดาวนะครับฮันย่า4ดาวปวดหัวเลยครับยศเต็มๆของน้องก็คือผู้พิพากษาปรโลกของ Ten Lords Commission แห่งเซียนโจหลัวฟู่ครับมีหน้าที่ในการรับผิดชอบในการไต่สวนเชี่ยวชาญในการอ่านกรรมและบาปของอาชญากรครับโหดจัดแล้วก็น้องเป็นคนดังของ Ten Lords ด้วยครับก็ ดูว่าเซ็กซี่ขนาดไหนอะนะแต่ว่าด้วยความที่น้องก็ต้องใช้วิธีการฝันครับถึงจะสามารถตามดูได้เพราะว่าน้องต้องใช้การฝันในการทำงานทุกวี่ทุกวันแล้วก็ต้องคอยแบกรับข้อมูลจากกรรมต่างๆของพวกคนที่เป็นมาลาสรักจำนวนมากน้องก็เลยจะเบื่อเรื่องทางโลกหน่อยครับประมาณว่าแบบว่าเหมือนรู้เรื่องทางโลกมาแล้วเยอะมากๆ feel ประมาณนั้นที่เห็นน้องดูเม่อๆเนี่ยคือน้องนอนเยอะครับเราอาจจะนอนน้อยและตาลอยใช่ไหมอันนี้นอนเยอะและตาลอยครับก็จะมีแค่ตอนที่ได้ร่วมงานกับพี่สาวอย่างตัวสียี่เท่านั้นแหละที่เป็นผู้พิพากษาเหมือนกันนะครับที่จะยอมเปิดเผยนิสัยจริงๆของตัวเองออกมาก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันครับแต่ว่าเซ็กซี่มากตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่ผมมองว่าอาจจะเก่งมากๆได้นะเพราะว่าเป็นตัวละครประสานกายภาพที่สามารถให้ skill point ได้ครับโดยเงื่อนไขก็คือคุณจะเป็นที่จะต้องโจมตีโดยการใช้ skill ใส่ศัตรูที่ติด mark เดี๋ยวเราคุยเรื่องตีปกติของน้องก่อนละกันครับสำหรับตีปกติของน้องก็ peak มากๆครับก็คือตีปกตินั่นแหละครับไปดู skill เลยครับ skill น้องเนี่ยจะเป็นการใช้เพื่อทำให้ศัตรูติด mark ครับพอติด mark ตรงนี้ไม่ต้องไปสนใจชื่อก็ได้นะครับเวลาที่เพื่อนทำการโจมตีใส่ศัตรูที่ติด mark คุณเนี่ยจะเป็นการโจมตีแบบไหนก็ได้นะเขาใช้คำว่า attack นะครับจะมีการทำให้เราได้ skill point ขึ้นมานั่นเองครับคือเราจ่าย1แต่ว่าพอเวลาเราโจมตีหรือว่าให้เพื่อนโจมตีก็ได้นะครับใส่ศัตรูตัวที่ติด mark ตัวนั้นเนี่ยเราจะได้ skill point มาแต่เขาไม่ได้บอกว่ามันสามารถติดได้กี่ครั้งแต่ผมว่าขั้นต่ำก็ต้องสามารถได้2ครั้งนั่นแหละครับแล้วก็ไม่ได้บอกว่าตีกี่ฮิตนะเพราะมันสำคัญมากๆนะถ้าเกิดว่าคุณได้ skill point คืนแต่คุณได้แค่ point เดียวจะกดทำไมครับเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่ามันสามารถได้หลาย point เนี่ยแล้วคุณ action กันทีๆโอ้โหผมบอกเลยกลายเป็นว่าคุณสามารถเล่น2 DPS ได้ง่ายขึ้นเพราะมันมีการให้ skill point คุณนั่นเองครับแค่นี้ก็ถือว่า peak แล้วส่วนเรื่องท่าไม้ตายของน้องนะครับจะเป็นการ buff ให้กับเพื่อนแต่ว่า buff คนเดียวเนาะจะ buff speed ให้เพื่อนแล้วก็ buff ATK ให้เพื่อนนั่นเองครับก็คือน้องสามารถที่จะเติม skill point ให้กับเราได้ buff speed ให้เพื่อนคนนั้นๆได้แล้วก็เพิ่ม attack ให้เพื่อนคนนั้นๆได้ครับส่วนตัว talent ของน้องเนี่ยก็คือเวลาที่คุณทำการโจมตีใส่ศัตรูที่ติด mark ของน้องอยู่จะแรงขึ้นแต่ว่าแรงขึ้นแบบไหนอะไรยังไงเขาก็ยังไม่ได้บอกขนาดนั้นนะครับฉะนั้นก็เดี๋ยวรอก่อนละกันว่าจะบวกอะไรให้เรามากมายขนาดไหนในเรื่องของ buff จาก skill ของน้องแต่ถ้าหาทางใช้ดีๆได้เนี่ยผมว่า skill ยังไงก็ peak เพราะว่าเกมนี้ปัญหาคือเรื่องของ skill point สำหรับน้องเนี่ยน่าจะช่วยเรื่องปัญหา skill point ได้บ้างเลยนะเดี๋ยวต้องลองดูส่วนเทคนิคน้องก็คือเวลากดใช้พอเข้ามาก็จะแปะ mark ให้ monster เลยนั่นเองครับแต่ว่า random นะครับเพราะว่า mark น้องมันติดได้แค่ตัวเดียวมันแปะหลายตัวไม่ได้ครับส่วน rerun ก็จะมาเป็น Silverwolf นะครับก็ใครอยากรู้ Silverwolf ก็การ์ดอยู่ที่มุมขวาบนนะครับแล้วก็เดี๋ยวผ่านไป10วินาทีจะขึ้นให้อีกการ์ดหนึ่งเป็น Silverwolf สายทำลายล้างครับเพื่อที่ตรงนี้จะได้ไม่เสียเวลาในการอธิบายแต่จุดเด่นของน้องก็คือสามารถบังคับให้ศัตรูโดนแปะจุดอ่อนเป็นท่าตามทีมของเราได้ครับแต่ว่า random แล้วก็แปะได้แค่จุดอ่อนเดียวแล้วก็ลด defense ได้ครับส่วน4ดาวที่เหลือนะครับก็จะมีน้อง Lynx ที่ไม่จำเป็นต้องมีอีเดลอนก็เล่นได้ครับเป็น heal 4ดาวตัวที่2ของเกมนี้อยากให้มีสักหนึ่งตัวใครยังเปิดไม่ได้ยังไงตู้นี้น่าเปิดมากๆครับถามว่าน้อง Lynx ดีตรงไหนเนี่ยหลักๆแล้วคือน้องสามารถใช้ท่าไม้ตายแล้วถอด debuff หมู่ได้ครับพอใช้ท่าไม้ตายแล้วถอด debuff หมู่ได้ทำให้เราสามารถเล่นเกมได้ง่ายขึ้นเยอะมากครับเพราะว่าศัตรูเวลาที่ แปะ debuff ใส่เราทั้งตี้เนี่ยเราสามารถกดแล้วก็ล้างทั้งแผงได้เลยนั่นคือข้อดีหลักๆของน้อง Lynx นั่นเองครับแล้วก็สามารถจ่าย skill เพื่อที่จะทำให้ศัตรูมีโอกาสโจมตีใส่คนคนนั้นมากขึ้นได้แต่ว่าเรื่องของการที่ศัตรูจะมีโอกาสโจมตีคนนั้นมากขึ้นเนี่ยจะส่งผลแค่เฉพาะคนที่ได้รับไปและเป็น path อนุรักษ์หรือทำลายล้างเท่านั้นครับแล้วก็จะมีการบวก max เลือดด้วยนะแต่ max เลือดนี่คือจ่ายให้ใครก็ได้หมดนะครับส่วนใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็ตัวนี้ผมทำ Guide ไว้แล้วเช่นเดียวกันการ์ดก็อยู่ที่มุมขวาบนนะครับแล้วก็มีประสานเทพใหม่ตัวหนึ่งก็คือ Asta ตัวที่สามารถ buff ATK ให้กับเพื่อนได้ตาม stack ของเรา และก็สามารถ buff speed ให้กับเพื่อนได้แถมที่โกงมากๆคือสามารถ buff speed ได้แบบเต็มๆแน่นๆเลยนะครับซึ่งตัว Asta เนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีอีเดลอน 4 เพื่อที่จะสามารถใส่ตัว Light Cone อย่าง Matching Clock หรือว่าใส่ Light Cone ที่เป็นรูปโคโคเลียอุ้มโบรเนียที่ต้องมีขัดสูงๆนะครับแล้วสามารถจ่าย skill ทุกครั้งแล้วสามารถกด ulti ได้ตลอดครับแต่ว่าบังคับว่าต้องมีอีเดลอน 4 อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็การ์ดอยู่ที่มุมขวาบนกดไปดูได้เลยครับฉะนั้นถ้าพูดถึง 4 ดาวของตู้ตัวละครผมบอกเลยว่าตู้วาเจนตี้หรือ Silverwolf rerun เนี่ย 4 ดาวตึงทุกตัวบังคับกดเชื่อผมหัวตู้ 4 ดาวในก่อนหน้านี้เนี่ยก็อย่างที่บอกแหละครับว่าน่าใช้งานจริงๆก็จะมีเพียงแค่ Serval ที่เหลือยังเฉยๆกันอยู่นะเรามาคุยเรื่องของ Light Cone กันบ้างครับสำหรับ Light Cone เนี่ยก็จะมี Light Cone 5 ดาวมาก่อนก็คือของหัวหัวเนาะจะมาคู่กับ Light Cone 4 ดาว 3 อันครับอันนึงก็คือ Chariot Feeling นะครับ Chariot Feeling เนี่ยณปัจจุบันยังไม่ได้มีตัวที่น่าใช้งานอะไรขนาดนั้นแต่ผมก็ไม่มั่นใจว่าพอหัวหัวที่ทำการจ่าย skill แล้วจะ heal มากกว่า 1 ตัวเนี่ยจะมีการให้พลังงานหรือเปล่าและที่สำคัญก็คือเวลาที่มีการติดตัว Stack Sacrifice ที่เขาพูดถึงเวลาใช้ท่าไม้ตายแล้ว heal เนี่ยตรงนี้นับเป็น heal จาก skill ไหมถ้าเกิดว่านับแล้วมันสามารถให้พลังงานได้ทั้งหมดเนี่ย Chariot Feeling ก็อาจจะเป็น Light Cone ที่ดีได้ไม่มั่นใจอันนี้ต้องรอออกก่อนถึงจะสามารถเช็คได้นะครับฉะนั้นอันนี้ผมยังไม่กล้าฟันธงว่าจะดีไหมส่วน Light Cone ของ Guinaifen เนี่ยก็คือเป็น Light Cone ของล่าสังหารที่เวลาคุณทำการโจมตีปกติกับทำการใช้ skill โจมตีเนี่ยจะทำ damage ได้แรงขึ้นครับซึ่งณปัจจุบันจริงๆแล้วเนี่ยก็ยังไม่ได้มีตัวที่น่าใช้ขนาดนั้นเพราะว่ามันมีข้อเสียในเรื่องที่ถ้าเกิดว่าพลังงานเราไม่เต็มมันได้แค่ 48% แต่ถ้าเกิดว่าเต็มเนี่ยจะได้เป็น 2 เท่าก็คือจาก 48 เป็น 96% นั่นแหละครับก็เลยทำให้ Light Cone อันนี้ณปัจจุบันนะยังไม่ได้มีตัวที่น่าหยิบมาใช้งานเป็นพิเศษเลยครับผมแต่อนาคตอาจจะมีก็ได้ไม่รู้จะมาเมื่อไหร่และอีกอันหนึ่งก็คือ Light Cone หน้าโทปาสครับสำหรับ Light Cone อันนี้เนี่ยจะเป็นใส่ที่ path อนุรักษ์ถ้าเกิดว่าใครมาตีใส่คนที่ถือ Light Cone อันนี้อยู่จะมีโอกาสติดสถานะเผาไหม้เป็นเปอร์เซ็นต์ครับถามว่าดีไหมมันก็ใช้กับ MC ไฟได้เลยครับเพราะว่า MC ไฟสามารถบังคับให้ศัตรูมาตีที่ตัวเขาเองได้เลยแน่ๆถ้าเกิดว่าเราทำให้ศัตรูติดสถานะยั่วยุได้ก็ใช้ได้ในเรื่องนั้นที่สำคัญคือ damage เนี่ยมันคิดจาก damage ของ defense ของคนสวมใส่ด้วยมองว่าเป็น Light Cone ทางเลือกครับแต่ส่วนตัวผมก็ชอบแลนดาว choice มากกว่าอยู่ดีนั่นแหละงั้นถ้าถามผม Light Cone ตู้นี้เอาเฉพาะ4ดาวนะ5ดาว official ก็ยังไม่ได้บอกมันทำอะไรได้ยังไม่เห็นภาพส่วน Chariot Feeling ต้องรอก่อนครับต่อไปจะเป็นของ ตู้ที่ 2 บ้างนะครับ ตู้ที่ 2 เนี่ยก็จะเป็นของอาเจนตี้เนาะที่จะเป็น Light Cone ที่เข้ามา ส่วน Light Cone 4ดาวเนี่ยมีอันที่ผมชอบอยู่อันเดียวเลยครับ ก็คืออันที่เป็นของเฟื่องฟูของนาตาชานั่นเอง เพราะว่าตัว Light Cone เฟื่องฟูของนาตาชาเนี่ยการทำงานคือทำให้เราได้ค่ารีพลังงานครับขัด 5 ได้เยอะมากนะครับได้พลังงานตั้ง 16%แล้วก็ทำให้เราสามารถ heal ด้วย ulti ได้แรงขึ้น 24%ครับจริงๆหลักๆที่ผมชอบก็คือเรื่องของเราได้ค่าพลังงานนั่นคือ energy recharge หรือ energy regeneration rate นะครับส่วนของเฮอร์ต้าเนี่ยมันจะเป็น Light Cone ของผาปัญญาที่เน้น damage ที่เป็น damage โจมตีต่อเนื่องอย่างเดียวเลย ซึ่งจริงเหวียนจริงๆมี damage จากแหล่งอื่นนะครับจากการกด skill ตัวเองกดทำให้ตายตัวเอง ก็เลยใช้ของเฮอร์ต้าไม่ได้ดีขนาดนั้นครับผมเลยมองว่า Light Cone เฮอร์ต้าเนี่ยยังไม่ได้เป็นอันที่น่าใช้งาน และอีกอันหนึงก็จะเป็น Light Cone ที่จริง ๆ แล้วถือว่าดีนะครับของผาดทำลายล้างเพียงแต่ว่าเงื่อนไขมันแอบน่ารำคาญครับใช่ครับถ้าเกิดว่าคุณใส่คุณได้ attack เลยทันที 32%ที่ขัด 5 แต่ว่าคุณจะได้ crit rate 24%เนี่ยคุณจะต้องฆ่า monster ให้ตายก่อนโอเค คุณฆ่าตายปุ๊บคุณได้ buff 3 turn นั่นแหละครับแต่ stat ที่จะทำให้คุณฆ่ามอนตายได้เนี่ยนั่นเป็น crit rate ครับถ้าคุณนำ crit damage มาแบบที่ไม่มี crit rate เนี่ยแล้วไม่ได้บวก 24%ตรงนี้โผล่เข้ามาตั้งแต่ต้นเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยนะแล้ว crit rate คุณน้อยๆเนี่ยโอกาสที่คุณจะฆ่ามอนตายแม่งยากมากเลยครับส่วนตัวเลยไม่ชอบอันนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเจอสถานการณ์ที่มีกีกี้ฆ่าตลอดแล้วเลือดมันก็ไม่ได้เยอะมากเนี่ย Light Cone อันนี้จริง ๆ แล้วมันดีนะครับแต่ผมมองว่ามันแค่แอบใช้งานยากเฉยๆนะฉะนั้นตู้ Light Cone 4ดาวของตู้นี้เนี่ยส่วนตัวผมก็ชอบแค่ของนาตาชาเป็นพิเศษอันเดียวที่เหลือผมเฉยๆส่วน 5 ดาวก็เหมือนเดิมไม่บอกเฮ้ยเรามาคุยเรื่องของ mission ใหม่กันบ้างนะครับ ก็จะเป็นตัว Trailblaze Continuance นะครับ จะเป็นเริ่มการบุกเบิกต่อเนื่อง จะเป็นเรื่องของตำนานจิ้งจอกลี้ลับ ล่าท้าผีทางแผดจากทรง เรื่องของเรื่องก็คือเตาแห่งการสรรสร้างพังครับ เพราะว่าโดนผลกระทบจากเซรลอน ไอ้ปัวปีศาจร้ายอย่างเฮลิโอบิก็เลยสามารถหนีออกไปได้ครับ ทางฝั่ง Ten Lord Commission ก็เลยได้รับคำสั่งให้มาปราบปรามปีศาจร้ายเหล่านั้น และก็ส่งผู้พิพากษาฝึกหัดมาช่วยหน่วยล่าท้าผีในการตรวจสอบสถานการณ์ที่ฟิกโซการ์เด้นครับ แล้วเฮลิโอบิมันคืออะไรล่ะ มันเกิดจากการสะสมของความพยาบาทอาฆาต และมันก็สามารถเข้าไปสิงผู้คนได้ หลอกประสาทรับรู้ ส่งผลกระทบต่อวิญญาณถึงขั้นยึดร่างไปเลยก็ได้ ผมบอกเลยตัวนี้ไม่ธรรมดา คนที่ถูกสิงเนี่ยก็จะมีพฤติกรรมแปลกๆประหลาดๆ แล้วก็จะลอยๆนิดนึงจิตใจไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัว พูดง่ายๆคือเฮลิโอบิมันก็ feel แบบเป็นวิญญาณที่สิงคนหลอกคนได้ยึดร่างเลยก็ได้ feel ประมาณนั้นนั่นแหละครับ ต่อไปจะเป็นภารกิจเพื่อนร่วมทางก็จะมีค่ำคืนจักรวาลที่ลวงตาเป็นของอาเจนตี้นะครับพี่คนนี้ผมบอกเลยว่าตัวตึงผาดแห่งความงามแน่นอนครับ งามเหลือเกิน ไม่รู้พี่แกมีดอกกุหลาบกี่ดอกเยอะเหลือเกิน เรื่องของเรื่องก็คือมันวนมาถึงวันทำความสะอาดครั้งใหญ่ที่ห่างหายไปนานของ Astral Express แล้ว แต่ว่าระหว่างทางที่เดินทางไปยังวอชโทเปียเนี่ยกลับเจอเหตุชนท้ายครับ การจราจรไม่ดีครับ แถมยังมีคนแปลกๆโผล่ขึ้นมาครับ ซึ่งคุณก็เห็นแล้วแหละว่าไอ้คนแปลกๆนั่นคือใคร เราก็ได้เจอกับอาเจนตี้ในระหว่างทางที่ไปวอชโทเปียซึ่งเขาก็จะมาประชันฝีมือกับแก๊งขบวนรถไฟของเรานะครับโดยแกจะท้าต่อสู้กับคนที่แกเคารพจากใจจริงเท่านั้นคืออะไรกับผู้ชายคนนี้นอกจากคำว่าเหล่ท่อแล้ววอชโทเปียคืออะไรครับพี่วอชโทเปียเนี่ยคือเหมือนกับสถานที่นะคะที่เขาเชี่ยวชาญด้านการทำความสะอาดยานพาหนะอวกาศทุกรูปแบบครับเหมือนอู่ล้างรถแหละคุณทำงานไวกินเลมอนด้วยหอมสดชื่นอัตราป้องกันแบคทีเรียสูงถามจริงอวกาศเจ้าแบคทีเรียที่ไหนมาเติบโตฮัลโหลอ๋อในรถไฟมันเติบโตได้นะแต่ข้างนอกมันไม่เติบโตหรอกอวกาศมันมีแบคทีเรียด้วยหรือวะงงจัดแต่กินเลมอนอันนี้ผมว่าดีครับ confirm ต่อไปก็จะเป็นพื้นที่ใหม่บอสใหม่และก็มอนใหม่นะครับเรามาพูดถึงพื้นที่ใหม่กันก่อนก็คือตัว Fyxestroll Garden นะครับที่นี่ก็จะเป็นพื้นที่ลึกลับพิศวงที่จะแฝงไปด้วยพวกภูตผีแล้วก็ลูกไฟวิญญาณเต็มไปหมดเลยครับมันก็เป็นอีเวนต์หลักที่เราจะต้องไปเล่นด้วยนะครับสำหรับพื้นที่นี้พูดกันตามตรงก็คือตอนแรกเนี่ยถูกทิ้งร้างครับแต่ว่าพอดีช่วงนี้มีเว็บบอร์ดออนไลน์ของเซียนโจนะครับผมใช้คำว่ามันคือทวิตเตอร์ของ Star Rail ได้ไหมที่มีกระทู้เล่าเรื่องแบบเหตุการณ์เหนือธรรมชาติพูดง่ายๆคือเรื่องผีเกี่ยวกับ Fyxestroll Garden เยอะมากครับเช่นพิณโบราณเล่นเองเสียงร้องโหยหวนของวิญญาณพยาบาทพวกเหล่าแฟนคลับที่ชอบพวกเรื่องลี้ลับเขาก็เลยซักกันมันเลยครับที่นั่นก็เลยเป็นเหตุที่เราจะต้องไปแล้วก็เราก็เลยต้องไปทำอีเวนต์เดี๋ยวอีเวนต์ค่อยไปพูดที่อีเวนต์แล้วกันว่าเราต้องไปทำอะไรที่นั่นแต่ว่าผมบอกเลยว่าฮาจัดวัยรุ่นโคตรๆคนแก่อย่างผมทำได้พวกคุณก็ทำได้นะครับต่อไปก็คือบอสครับก็จะมี1ตัวนะครับก็คือ Chef of Perdition นะครับหรือร่างแห่งมรณะก็จะ drop ตัว Nether World Token เอาไว้อัพอาเจนตี้แล้วก็ฮันย่าสองคนนี้เฮ้ยสองคนนี้มันคนละเมืองกันไม่ใช่เบอร์ทำไมมันใช้ของร่วมกันวะงงแทะเอาเป็นว่ามันใช้ของร่วมกันแล้วกันครับและต่อไปก็จะเป็นกีกี้บ้างครับสำหรับกีกี้เนี่ยมาแบบอัดแน่นให้เลย3ตัวครับตัวแรกก็คือตัวอูรูเมตอน Spectral Envoy ครับหน้าตาพี่แกก็เป็นอย่างที่คุณเห็นแหละครับต่อไปก็คือ Wraith Warden ครับก็ตามสภาพที่คุณเห็นครับและสุดท้ายก็คือโดนมาล่าแดกไปเรียบร้อยคือมาล่าสตรัควอร์เดนครับสภาพก็ตามนั้นขอให้กระทืบมอนอย่างมีความสุขเจอใน Forgotten Hall แน่ๆเห็นภาพเลยสำหรับอีเวนต์นะครับอีเวนต์แรกก็คือของขวัญจากดวงดาวซึ่งเขากักไว้ตอนท้ายสุดเลยนะตอนแรกยังไม่ยอมแจกต้องแบบต้องให้ Trailblazer เตือน The Thing อะ The Thing อะขาดอีกอันนึง The Thing อะซึ่งก็คือไอ้ login แล้วรับตั๋ว10กาชานั่นแหละครับที่จะได้เป็นกาชาตู้ limited 10 อัน login 7 วันครับต่อไปก็จะเป็น main event จะมีการแจก light cone ของน้องหัวหัวด้วยคิดว่าน่าจะใช่นะแล้วก็มีแจกวอลเปเปอร์ก็อย่างที่บอกแหละครับว่า light cone อันนี้อาจจะเป็น light cone ที่ใช้ได้ดีมากๆกับหัวหัวก็ได้แต่ก็เหมือนเดิมครับ Official ก็ไม่ได้บอกว่า light cone มันทำอะไรได้ฉะนั้นก็ไม่รู้ว่ามันดีและเหมาะจริงๆไหมก็รอดูก่อนถ้ามันดีก็ไม่ต้องไปเปิด light cone แล้วครับถ้ามันไม่ได้ต่างกันมากเดี๋ยวผมทำคลิปแยกให้ตอนที่ข้อมูลมันออกแล้วนะครับส่วนเนื้อหาของตัวอีเวนต์ก็จะเป็นประมาณว่าในระหว่างที่หน่วยล่าท้าผีสำรวจใน Fyxestroll Garden เราเนี่ยก็สามารถเข้าไปช่วยดูแลบัญชีโซเชียลแล้วก็ ช่วยๆกันกับน้องกุ้ยนั่นแหละครับโดยเราต้องทำให้ระดับความนิยมในบัญชีมันเพิ่มสูงขึ้นเพื่อที่จะทำให้เราสามารถปลดล็อกเรื่องราวและกิจกรรมที่มันมากขึ้นนะครับโดยที่ทักษะการล่าท้าผีของคุณจะช่วยปลดล็อกหอคอยปราบปีศาจที่มากขึ้นเช่นเดียวกันนะและก็จะมีการท้าทายใหม่ๆด้วยครับและพอเราสำเร็จตัวภารกิจจำกัดเวลาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะได้รับ Light Cone นะซึ่ง Light Cone อันนี้ก็ชื่อว่า Hey over here ส่วน work ไหมก็เหมือนเดิมรอก่อนอีเวนต์ต่อไปก็จะเป็นการแสดงทักษะต่อสู้ของเมืองโมเดอร์นะครับก็จะเป็น Fight Club เหมือนเดิมนั่นแหละครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ยก็จะมีการสุ่มพวก buff พิเศษอะไรขึ้นมาให้ด้วยแต่ว่าในเกมก็ให้เห็นแต่ buff ที่เกี่ยวกับทางน้ำแข็งทั้งนั้นเลยนะก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะมี buff อะไรน่าเล่นสนุกๆให้เราเล่นบ้างครับแล้วก็จะมีกิจกรรมถ่ายรูปท่องดาราเฟ้นเงาดูแล้วคนจะชอบเยอะเพราะว่าตอนผมอยู่ที่งานเนี่ยคนวีดกันเต็มเลยเรื่องกิจกรรมถ่ายรูปสงสัยอยากเป็นช่างภาพกันเยอะส่วนผมมาชอบอันนี้มากกว่าก็คือตัวรอยแยกมิติระนาบก็จะมีการ drop พวกของจากจักรวาลประดับเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าเหมือนเดิมมาแหละครับแล้วก็มาพร้อมกับบุปผาบานสะพรั่งก็จะ drop เป็น Calyx 2เท่าครับเอาเป็นว่ามันคูณ2ทั้ง Calyx และก็จักรวาลประดับครับแต่ว่ารอบนี้คูณ relic ยังไม่มานะ relic ที่เป็นเซต4ชิ้นอะแต่ไม่เป็นไรเพราะ relic ใหม่มันอยู่ที่เซตโลก8ซึ่งคุณก็สามารถไปฟาร์มคูณ2ได้ยังไงล่ะสำหรับเรื่องของระบบใหม่ที่เข้ามาเนี่ยผมบอกเลยว่าคุณภาพชีวิตเดือดมากครับผมจะคุยที่ Forgotten Hall ก่อนเลยนะครับ Forgotten Hall รอบนี้คุณสามารถกดฟังก์ชันใหม่ที่เรียกว่าเริ่มท้าทายใหม่ได้ครับซึ่งคุณไม่ต้องมานั่งจัดทีมใหม่คุณ reset ได้เลยทันทีครับที่มัน peak แบบโคตระ peak ก็คือคุณสามารถ reset แค่เฉพาะครึ่งล่างก็ได้ครับสมมติคุณจบครึ่งบนมาอย่างยากลำบากและคุณมั่นใจว่ามันดีแล้วพอคุณกด reset คุณรีแค่ครึ่งล่างได้คุณไม่ต้องกลับไปเล่นครึ่งบนใหม่ดีโคตรโคตรต่อไปก็จะมีการเพิ่มเสียงพากย์ตัวละครบางส่วนเช่นจะมีเสียงพากย์ใหม่ระหว่างการจัดทีมมีเสียงพากย์เลื่อนขั้นตัวละครหรือว่าเสียงพากย์ตอนตัวละครเลเวลสูงสุดพอคุณเปิดใช้งาน trace ก็จะมีเสียงพากย์เช่นเดียวกันแม้กระทั่งตอนคุณเปิดอีโดลอนก็จะมีเสียงด้วยเช่นเดียวกันครับหรือว่าตอนเปิดสมบัติระดับต่างๆนะซึ่งตรงนี้สามารถไปดูย้อนได้นะครับไม่ใช่ว่าเปิดแล้วได้ยินครั้งเดียวแล้วจบมันจะไปอยู่ที่ voice line ครับต่อไปจะเป็นบันทึกผู้เยี่ยมชมครับตรงนี้เราจะสามารถใช้เพื่อตรวจสอบข้อความของตัวละครที่มาเยี่ยมชมเราได้ครับเดินเข้าไปอยู่ตรงโต๊ะตรงนั้นเลยครับคุยเลยขึ้นมาเป็น list แบบเป็นตับเลยครับส่วนตัวละครอื่นๆที่ปกติเราจะไม่ได้เจอเนี่ยเราก็สามารถเช็คที่นั่นได้นะพูดง่ายๆคือเก็บให้ทุกเม็ดแบบไม่กะต้องตกหล่นอะไรเลยครับ